สวัสดีครับทุกท่าน แฟนๆ One Piece แล้วก็ Pirate Sea of Storm อีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครซาโบในเวอร์ชันลูซี่กันนะ อ่า เฮ้ยผมผมเพิ่งรู้ก่อนอัดคลิปนี้ว่า <laughs> ว่าไอ้ลูซี่มันคืออะไร คือผมจำไม่ได้เว้ยว่ามันคืออะไร ตอนนี้ผมนึกออกแล้วว่าไอ้ลูซี่เนี่ยมันคือ ตอนที่ซาโบมันไป เข้าแข่งขัน เพื่อที่จะแย่งชิงผล อ่าเมลาเมละของเอสมาใช่ไหม แล้วมันก็ อ่าปลอมตัวไปเป็นอัศวิน แล้วก็ใช้ชื่อลูซี่ <laughs> ผมเฮ้ยผมผมเพิ่งนึกออกก่อนอัดอัดคลิปนี้เองอะ่ะ ผมเออคือตอนแรกผมก็งงอยู่ว่า ไอ้ที่มันบอกว่าเป็นลูซี่นี่มัน มันคืออะไรวะ เออแต่ผมนึกออกแล้ว <laughs> เฮ้ยดีดีนะเนี่ยที่ผมนึกออกพอดีก่อนที่จะอัดคลิปนี้นะครับ <laughs> โอเค เออแจ่มดีว่ะ โอเคครับสำหรับซาโบเวอร์ชันลูซี่ในเกมนี้นะครับ ก็เป็นสาย fighter นะครับ ออกแนวแบบ ก็คือใช้ท่าแบบ หมัดมังกรที่ได้รับมาจาก อ่าดราก้อนนะครับ ผู้เป็นผู้เป็นอาจารย์ของเขานะครับ แล้วก็เป็นพ่อของลูฟี่ด้วยนะ โอเค อ่าเดี๋ยวบอกก่อนว่าซาโบในเกมนี้มีสองมีสองมีสองร่างนะครับ ก็คืออ่า ซาโบลูซี่ที่ผมกำลังจะรีวิว แล้วก็ซาโบอีกอันหนึ่งก็จะเป็นร่าง ร่างหมัดเพลิงนะครับ อ่าอันนี้เป็นซาโบหลังจากที่ได้ผลปีศาจของเอสมาแล้วนะครับ เป็นร่างหมัดเพลิงนะ ผมมีรีวิวไปแล้วนะครับไงลองไปดูคลิปย้อนหลังได้เลย โอเคครับ เดี๋ยวเรามารีวิวซาโบร่างลูซี่กัน เป็นสาย fighter นะครับ อ่า skill หนึ่งนะครับ ทำ damage หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ใส่ศัตรูสองตัวนะครับ แบบแบบสุ่มนะ แต่มันจะสุ่มที่แถวกลางกับแถวหลังก่อนนะครับ แล้วก็จะดูดเลือดด้วย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก damage ที่ทำได้นะ อ่า ก็เป็น skill ที่ดีนะครับ damage แรงใช้ได้อยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีแถมดูดเลือดให้อีกนะ แล้วก็ cooldown มีแค่สอง turn นะครับ ถือว่า cooldown เร็วนะครับ ดูดเลือดได้เร็ว อ่า ดังนั้นตัวนี้ถ้าจะเอาไปเป็นตัวแท้งเนี่ยผมว่าก็ น่าจะไหวอยู่นะ อ่า คือแบบเอาเอาไว้ยืนหน้า แล้วก็แบบอัด skill หนึ่งดูดเลือดดูดเลือดเรื่อยๆ ผมว่าก็อาจจะ work อยู่นะครับ แต่ยังไม่เคยลองนะ <laughs> โอเค skill สองนะครับ โจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลือด สิบเปอร์เซ็นต์ crit rate ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ อ่า ก็ถือว่าดีอยู่ให้ crit rate มา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมา skill สามนะครับ ทำ damage อ่า สองร้อยสี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นกายภาพใส่ศัตรูที่เลือดน้อยสุดนะครับ มันจะล็อกเป้าศัตรูเลือดน้อยสุด แล้วก็จะ อ่า เพิ่ม damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกับศัตรูที่ติด อ่า stun อยู่นะครับ ทำไมมันมีวงเล็บด้วย วงเล็บ no stack with dragon claw คืออะไรวะ มันไปเกี่ยวอะไรกับ skill หนึ่งด้วยเหรอ no stack with dragon claw เออ ดู มัน มันก็ไม่เห็นจะเกี่ยวอะไรกับ skill หนึ่งเลยนี่หว่า เออ ไม่ค่อย ไม่ค่อย get เท่าไหร่นะครับอันนี้ ไม่เป็นไรช่างมัน cooldown สี่ turn นะครับ ต่อมา skill สี่นะครับ ก็เป็น เอ่อ ช่วยเป็นแบบ skill passive ให้ตัวเองนะครับ ก็คือมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลบ ลบ debuff ที่ติดตัวเราอยู่นะครับ ลบ debuff ที่เป็นประเภท non control debuff ออก ออกจากเรานะครับ non control คืออะไรบ้างก็พวก เอ่อ เลือดไหล delay damage อ่า ลดพลังโจมตี ลดพลังป้องกัน อะไรพวกนี้นะครับ เป็น non control debuff นะครับ ส่วน control debuff เนี่ยก็จะเป็นพวก stun provoke อ่า อันนี้เป็นการ control debuff นะครับ อ่า ไม่งงกันนะ อ่า โอเคครับ ห้าดาวก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดู อ่า ดาวม่วงกันนะครับ skill level สองนะ อ่า skill หนึ่งนะครับ ทำ damage หนึ่งร้อยสี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ใส่ศัตรูสองตัวเหมือนเดิมที่แถวกลางและแถวหลังก่อนนะครับ แล้วก็ดูดเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ ก็เยอะอยู่นะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ cooldown สอง turn ถือว่าเร็ว skill สองนะครับ ทำ damage เอ้ย ไม่ใช่ skill สอง โจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ crit rate สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ตัวนี้ไม่เหมือนชาวบ้าน มันมี มันมี buff อย่างอื่นให้มาอีกนะครับ มี มีแถมมาอีกก็คือ ถ้าเราได้รับ damage เดี่ยว อ่า ถ้ารับ ถ้าเราได้รับ damage เดี่ยวจากศัตรูตัวไหนก็ตาม เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดนะครับ มันจะใส่ อ่า มันจะใส่ debuff Fatal Strike ใส่ตัวที่โจมตีเรานะครับ เป็นเวลา สี่ turn อ่า Fatal Strike ทำอะไรได้บ้างนะครับ Fatal Strike ก็คือ มันจะไปล็อกเป้า ศัตรูตัวนั้นให้ก่อน อ่า มันจะไปล็อกเป้าศัตรูตัวนั้นให้ก่อน แล้วก็ทำ damage เพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใส่ศัตรูตัวนั้นนะครับ อ่า มันก็เหมือนกับมันจะไปล็อกเป้าศัตรูโจมตีเดี่ยวที่มันโจมตีแรงๆมาใส่เรา อ่า มันจะไปล็อกตัวนั้นก่อน แล้วก็ทำ damage เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ เออ ก็เป็นอะไรที่แปลกดีนะ ปกติ skill สองนี่ตัวอื่นไม่ ไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์อะไรอย่างนี้นะ เออ มีตัวนี้แหละ มีเอฟเฟกต์แถมมาให้ก็ เออ แปลกดีนะครับ อ่า skill สามนะครับ ทำ damage สองร้อยเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ใส่ศัตรูที่เลือดน้อยที่สุดนะครับ แล้วก็ อ่า ถ้าศัตรูติด stun อยู่ก็จะเพิ่ม damage อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ และการ อ่า มี มีแถมให้อีกนะครับ ถ้าเราสามารถฆ่าศัตรูตัวนั้นได้เนี่ย เราจะ เราจะไป trigger skill หนึ่งนะครับ Dragon Claw ขึ้นมา อ่า คือเราจะไปใช้ Dragon Claw ใส่ศัตรูตัวอื่นต่อนะครับ แต่ damage damage จะเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ปกตินะครับ อ่า ก็ถือว่าดีอยู่นะครับ ถ้าเราโจมตีศัตรูตัวไหนตายเนี่ย เราจะไปใช้ skill หนึ่งใส่ศัตรูตัวอื่นต่อด้วย อ่า <coughs> โอเคครับ ต่อมา skill สี่นะครับ ก็จะมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในแต่ละ turn นะครับ ที่จะลบ อ่า debuff ประเภท non control ออกไปจากตัวเราทั้งหมดนะครับ ต่อมาไปดู skill ม่วงกัน ไม่ใช่ ไปดูดาวส้มกันนะครับ skill level สาม skill หนึ่งนะครับ damage เพิ่มมาเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ใส่ศัตรูสองตัวเหมือนเดิมที่แถวกลางและแถวหลัง แล้วก็ดูดเลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้ ใช้ได้เลย แทงอาจจะน่าจะแทงได้เนี่ย ดูดเลือดตั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ จาก damage ที่ทำได้นะครับ ต่อมา skill สองนะครับ โจมตี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลือด ยี่สิบ crit rate สิบห้า นะครับ แล้วก็ถ้าเราโดน damage จากศัตรูตัวไหน อ่า เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดเรานะครับ ก็จะลด ลด damage อ่า ลด damage ให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ อึดขึ้นด้วยนะเนี่ย อึดขึ้นด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ถือว่า ถือว่าแจ่ม แล้วก็จะใส่ debuff Fatal Strike ใส่ศัตรูเหมือนเดิมนะครับ โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวนะ มี มีแถมให้อีกเหรอเนี่ย อืม ถือว่าเป็นตัวที่อึดเลยนะเนี่ย โอเค ต่อมา skill สามนะครับ ทำ damage สามร้อยเจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ใส่ศัตรูที่เลือดน้อยที่สุดนะครับ แล้วก็ อ่า เพิ่ม damage ถ้าศัตรูติด stun อยู่นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราฆ่าศัตรูได้ก็จะ อ่า trigger skill หนึ่งตามไปอีกนะครับ โดยที่ damage ของ skill หนึ่งเนี่ย ก็เป็น damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปกติเลยนะครับ ไม่ได้ลดเหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ โอ้ ถือว่าแจ่มนะ ต่อมา skill สี่นะครับ เพิ่ม crit rate ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลบ debuff ที่เป็นประเภท non control ออกไปทั้งหมดนะครับ โอ้ ถือว่าแจ่มอันเนี้ยได้ crit rate อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ โอ้ แล้วก็ แปดสิบ แปดสิบ โอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลบ debuff ออกจากตัวด้วยนะ โอ้ แปลว่า ผมว่ามันออก ออกแบบมาแบบ <coughs> ให้ยืนแทงได้เลยอ่ะ เป็น เป็นสาย fighter ที่ออกแนวยื้อ ยืนได้นานนะครับ มีการลบ debuff ตัวเองได้ ดูดเลือด ดูดเลือดฝั่งตรงข้ามได้ อ่า แล้วก็ไปล็อกเป้าตัวที่ ตัวที่มันตีแรงๆ เออ ผมว่ามันสไตล์มันคือออกแบบมาให้เป็น fighter ที่สามารถยืนแทงได้ ยืนได้นาน ยืนได้ ยืนในเกมได้ ได้นานนะครับ ไม่ใช้ได้อยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันว่าเป็นยังไงนะครับ ซาโบนะ เดี๋ยวนะ กด reset ได้ไหมเนี่ยไอ้นี้ เดี๋ยวนะ เลือกไปก่อน พอดีเล่นค้างไว้นะครับ เดี๋ยวออกก่อน โอเค เอาใหม่ เอาตัวไหนออกดีอะ เอาฟูจิโทระออกแล้วกัน เอาซาโบใส่แทนนะครับ โอเค อ่า เดี๋ยวเรามาดู skill หนึ่งซาโบกันก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง Dragon Claw Dragon Claw อยู่ไหนล่ะ Dragon Claw Dragon Claw ออกยัง นี่ ตูม อ่า ดูดเลือดเพิ่มขึ้นมา เอฟเฟกต์ก็โอเคอยู่นะ เอฟเฟกต์เท่อยู่นะครับ อ้าว ซาโบติดมึนไปแล้วว่ะทุกคน เดี๋ยวรอ เอาติด provoke ด้วย <laughs> เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวขออนุญาตกดคูณสองเลยแล้วกันนะครับ ที่ซาโบมันติดนี่อยู่ ติด ติด stun อยู่นะครับ อันนี้ Dragon Claw อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวดู skill สองจะออกเมื่อไหร่ นี่โจมตีธรรมดา เฮ้ย มี มีแกว่งไอ้นี่ด้วยว่ะ แกว่งท่อแป๊บ ก่อนออกไปตี <laughs> เฮ้ย ชอบ เดี๋ยวรอดู skill สองซาโบก่อนนะครับ <coughs> อ๋อ ซาโบติดโปรโวไปอีกแล้ว <coughs> นะผมว่าผมไปเล่น Impel Down ดีกว่า เหมือนไอ้ด่านนี้มันแบบ มันติดโปรโวกง่ายไปหน่อย มันเลยแบบนะ เดี๋ยวผมเอา ผมเอา โอเค อันนี้แล้วกัน เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ อือหือตายก่อนไหมเนี่ย หืม ซาโบไป ดราก้อนคลอตุ้ม อ่า ดูดเลือดขึ้นมานะครับ เลือดเต็มเลย อือหือ จะรอดไปถึง สกิลสองไหมเนี่ย ได้อยู่ ได้อยู่นะครับ ได้อยู่ อ่า สกิลสองครับ ไปซ้าย อ่า ดูไม่แรงเลย ไม่ติดคริ <laughs> เมื่อกี้มันไป เมื่อกี้มันไปจิ้มตัวไอ้ตัว ตัวอ้วนฝั่งตรงข้ามนะครับ ตัวอะไรวะ เซนโทมารุ เออ <laughs> เดี๋ยวให้ดูต่อเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ดราก้อนคลอ อ่า อ่า ดูดเลือดขึ้นมานะครับ เป็นตัวที่ดีอยู่นะ คือมันออกไปตีทีก็ ก็เลือดเต็มแล้วอะนะครับ เป็น ผมว่ามันเอามาแทนตัวแท้งได้เลยนะ ให้มันเอามาอยู่ข้างหน้าได้นะครับ เอ๊ะ นี่เราจะชนะเหรอเนี่ย บ้าน่ะ เฮ้ย ชนะว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ <laughs> มันยื้อจังอะ อาโอคิ เกิดใหม่กี่รอบแล้วเนี่ย เอ้า ชนะเฉยเลยว่ะ เฮ้ย ก่อนหน้านี้ผมแพ้ว่ะ <laughs> เดี๋ยวนะ แล้วเอา เอาฟูจิโทระออก แล้วเอาซาโบใส่ ชนะเฉยเลยว่ะ <laughs> อะไรวะเนี่ย ซาโบเลเวลละหกห้า ชนะได้ไงวะเนี่ย เออ เอา เฮ้ย แจ่มว่ะ งงงง เออ งง โอเคครับ สำหรับการรีวิวซาโบในเวอร์ชันลูซี่ก็ประมาณนี้นะครับ ผมว่าเอาตัวนี้เป็นตัวยืนหน้าเนี่ยแจ่มน่าจะแจ่มอยู่นะครับ เพราะว่าตัวมันเนี่ยออกแบบมาให้ยื้อได้นานนะครับ เป็น fighter ที่ยื้อได้นานแทนตัวแทงได้เลย มี skill ดูดเลือด อ่า ที่แจ่มมากนะครับ โอเค แล้วก็มีอ่าลบ debuff ของตัวเองได้ด้วย เออ มันเหมือนตัวแท้งเลยนะครับ โอเคครับสำหรับการรีวิวซาโบลูซี่ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ คลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามออกคลิปมาให้ทุกคนดูทุกวันเลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้กับผมขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมกันสวัสดีครับ